ยังรับฟ้องอยู่มันเดินไปถึงไหนทำสามเรื่องนี้มาให้ได้ภายในสัปดาห์นี้หลวงปู่จะให้เลขาไปส่งพวกเราไม่ต้องไปแต่เอาสามเรื่องนี้มาให้หลวงปู่แล้วกัน
ครับ โอ้ ก็ถ้าเกิดเป็นเป็นรายบุคคลนี่ก็คือว่าหนึ่งกระทงก็ยี่สิบปีนะฮะก็นับกันไปเลยเจ็ดร้อยคน <laughs> โทษถ้าเกิดโทษสูงสุดนะฮะ
ไม่เป็นไรก็เอาเป็นว่าเราไม่ต้องการเอาฟาร์มเขาเราต้องการเอาเงินเขาใช่ไหมล่ะเราอยากได้เงินคืนแล้วใจดีด้วยนะดอกไม่เอาด้วย
นะฮะ
เอาแต่ต้นอย่างเดียวก็พอแล้วขอให้มันได้แต่ตอนนี้ เราแน่ใจแล้วว่ามันไม่ไม่ให้ เพราะมันไม่ให้มันก็เลยพยายามจะดิ้นไปเรื่องทุกทุกทุกวิถีทางที่เป็นทางรอดรูเล็กเท่ารูเข็มมันก็จะตะบันไป เออได้ทำอะไรไม่ได้ไม่ได้ใช่
กฎหมายก็มีอยู่นะครับอยู่ที่ว่าคนใช้กฎหมายจะบังคับใช้จริงหรือเปล่านะครับ
ทำได้ทำได้แต่ต้องมีวิธีทำ แต่ต้องมีวิธีทำเดี๋ยววันนี้เอาไปด้วยเพราะว่ามันน่าจะเป็น
เป็นหนึ่งในหลักฐาน
คำอภิบายให้กับศาลได้ในระดับหนึ่งให้กับศาลปกครองเดี๋ยวส่งคืนนะ
ก็วันนี้รายการอยู่อย่างพอเพียงนะครับมาถึงช่วงสุดท้ายเกินเวลา
ช่วงสุดท้ายแล้วเกินเวลาแล้วเอาเป็นว่า
ครับ มาพอสมควรว่าเดี๋ยวหลวงปู่มีคิวที่เวทีเสวนา
เอ่ออีกเวทีหนึ่งเดี๋ยวคราวนี้เขาก็จะย้ายไปอยู่ตรงนู้นนั่นแหละเพราะว่าเขาต้องรอคสชต้องรอทหารมาชี้แจง
ครบสิบโมง ครับ ครับ
แล้วก็เดี๋ยวก็เชิญพี่น้องร่วมวงเสวนาทิศทางพลังงานของประเทศไทยในโอกาสต่อไปว่าเราจะหา ทางรอดทางเลือกแล้วก็เป็นความยั่งยืนของบ้านเมืองในการมีพลังงานได้ใช้อย่างไร สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้รับชมรายการอยู่อย่างพอเพียงทางสถานีอิสระธรรมช่องสองสามห้าคุณก้องเกียรติพุทธรกิจผู้ดำเนินรายการรวมทั้งท่าน แขกผู้มีเกียรติทั้งหลายผู้ตกทุกข์ได้ยากลำบากเดินทางมาขอความช่วยเหลือจากวัดอ้อน้อยสถานีอิสระธรรมเราก็พร้อมที่จะให้ความร่วมไม้ร่วมมือและก็ยินดีที่จะประสานหาทางออกให้ในทุกโอกาสถ้าสามารถทำได้แต่ก็ไม่ได้ทุกเรื่องแล้วนะบางเรื่องนี่บางทีบางครั้งมันก็เหนืออำนาจเหนือความรู้ความสามารถก็ต้องแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธรับฟังทุกปัญหาเสมอเหมือนเหมือนกับเมื่อวานนี้มาจากทับสแก
ครับ
มาขอตังค์ไปลงทุน
อ๋อเห็นแล้วครับ
เออ
คุณลุงรถเข็นขายไอติมนะครับ
เดี๋ยวจะให้ช่างเดี๋ยวให้กล้องไปตามถ่ายดู
ครับ
ว่าเอาไปขายได้จริงไหมนะอันนั้นต้องเห็นใจเขาเพราะว่าลูกเขาสามคนพิการหมด นะแล้วก็เมียทิ้งแล้วตัวเองก็ป่วยไม่สบายอายุก็ปาเข้าไปจะเจ็ดสิบแล้ว
ครับ
ก็เลยต้องหาทางออกให้เขาบ้านก็เช่าข้าวก็ซื้อทุกอย่างมันคือไปหาไปหาสงเคราะห์จังหวัดสงเคราะห์จังหวัดดันแนะนำว่าให้มาหาพุทธอิสระ
อ๋อเขาเขาเข้าใจถูกแล้วครับ <laughs> เขาแนะนำถูกแล้วก็เลย
เขาบอกว่าข้าราชการทางราชการมีงบไม่มีงบอย่างดีก็ให้แค่สองพัน
อืม
แล้วก็เอาสารอาหารแห้ง
หลวงปู่ก็เลยได้บุญเลยสะสมบุญ
ฉันก็ได้เงินจากการบิณฑบาตไงบิณฑบาตทุกเช้าก็ได้ตังค์เขาให้ยี่สิบร้อยหนึ่งก็เก็บเอาไปเนี่ยทำเรื่องพวกเนี้ย
ครับ ครับ
นะ
หลานพอมาถึงหลวงปู่มานอนนอนเพื่อนทุกคืนบอกว่าแม่เข้ามาในห้อง เดี๋ยวจะเปิดประตูให้จะได้หายปวดหัว
เออ
เออ อย่าเครียดข้าวอายุขนาดนี้แล้วยิ่งเครียดเดี๋ยวตายเร็วเดี๋ยวไม่เห็นเหลน
ครับ
อยากอยู่นานๆอย่าไปเครียดเงินแค่สี่หมื่นโอ้โหเรามีชีวิตอยู่ยังหาได้อีกเป็นหลายแสน หาได้เดี๋ยวก็มานั่งเออจะไปแนะนำให้ไปลำหน้าองค์พระก็ไม่ใช่ที่ <laughs> แล้วลำไม่ได้เดี๋ยวจับอีกนะขอทานก็ไม่ได้เขาจับ หน้าอย่างนี้ไม่น่าให้ให้ทานเลยอ่ะมีเงินฝากเป็นแสนจะให้ทานได้
ไม่ธรรมดาเนี่ย
ไม่ธรรมดา เอาเป็นว่าขอบคุณมากให้ทุกคนสบายใจและเดี๋ยวหาทางออกให้ให้ทุกท่านที่รับชมรายการนี้จงรุ่งเรืองเจริญมีความสุขสมบูรณ์ที่หวังสิ่งใดสมความปรารถนาเจริญธรรม
ครับ ครับ ครับลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เก้านาฬิกาสวัสดีครับ
อืม
ห้า สี่ สาม สอง คัท
ได้พระเข้าน้ำท่าแล้วเดี๋ยวย้ายเวทีไปฝั่งนู้นต่อ ผู้เขียนหนังสืออ้าวนี่ของใครเอ่ย
ไอ้ยงแม่ก็ไปต่อ